สังสรรค์อย่างสุขภาพดี ด้วยความรู้ด้านไวน์และโภชนาการที่ถูกต้องก่อนฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคอร์สเรียนดีๆ ที่อยากแนะนำนะคะใกล้ช่วงปีใหม่หลายคนเตรียมตัวสำหรับงานเลี้ยง ฉลองกับเพื่อน ครอบครัว หรือมื้อค่ำอย่างเป็นทางการ และไวน์มักเป็นส่วนหนึ่งของค่ำคืนพิเศษเหล่านี้ แต่เพื่อให้ทุกการเฉลิมฉลองทั้งสวยงาม มีรสนิยม และยังปลอดภัยต่อสุขภาพ การเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับไวน์
จึงสำคัญกว่าที่คิด ไม่ว่าจะเป็นมารยาทการเสิร์ฟ
การเลือกไวน์ให้เหมาะกับโอกาส หรือการจับคู่ไวน์กับอาหารให้ลงตัว โดยไม่กระทบสุขภาพ คอร์ส Wine Etiquette and Food and Wine Pairing จะพาคุณเปิดโลกของการดื่มไวน์อย่างมีความรู้ ตั้งแต่พื้นฐานของไวน์ประเภทต่างๆ วิธีเลือกแก้ว การเสิร์ฟไปจนถึงหลักโภชนาการที่ช่วยให้คุณดื่มอย่างเหมาะสม และวิธีจับคู่ไวน์กับอาหารให้รสชาติเข้ากันอย่างลงตัว เพื่อยกระดับประสบการณ์บนโต๊ะอาหาร อย่างมีสุขภาพที่ดีควบคู่กัน ไม่ว่าคุณจะเป็นสายดื่มเพื่อสุขภาพ ผู้เริ่มต้น หรือคนที่ต้องการพัฒนามารยาทบนโต๊ะอาหาร คอร์สนี้จะช่วยให้ทุกการสังสรรค์ของคุณ สุขภาพดี มีรสนิยม และมั่นใจยิ่งขึ้น
สังคมไทยเราไม่ได้เป็นสังคมไวน์ค่ะเราไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตไวน์มาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่แปลกที่เราเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องจับแก้วยังไงต้องทานไวน์อะไรกับอาหารอะไรนะคะหรือว่าจะต้องทานไวน์อะไรตอนไหนนะคะ
สมัครเรียนง่ายๆ เพียงคลิกลิงก์เพื่อรับชมแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ เพราะเราคือ MDCU MedUMORE องค์ความรู้ทางการแพทย์ไร้ขีดจำกัด